ตอนนี้เกิดในวันอาทิตย์กับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบสี่นะฮะเดือนเมษาครับเข้าสู่สัปดาห์ ที่จะเข้าสงกรานต์นะครับปลายปลายสัปดาห์นะฮะ มาดูครับคนเกิดวันอาทิตย์ที่จะต้องเจอเรื่องเด่นๆเรื่องแรกก่อนจะเข้าสงกรานต์เรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกครับ เงินนะฮะอ่ามีข่าวดีเรื่องเงินนะครับ ใครที่แบบ กลัวจะหมุนเงินไม่ได้กลัวจะสงกรานต์ไม่มีเงินเที่ยวนะฮะบางคนก็กลัวนะแล้วก็ เรียกว่ามีข่าวดีในเรื่องของการได้ซื้อของที่ถูกใจด้วยนะครับแปลว่ามีสัญมีสัญญาณบวกนะครับในเรื่องของเงินทองหรือแม้แต่ บางทีคุณกำลังเครียดเรื่องเงิน หรือหาทางออกไม่เจอนะครับทำยังไงดีหาตังค์ใช้หนี้สินหรือ ซื้อของที่ถูกใจนะฮะ ใดๆก็ตามมันมีทางออกนะครับมันจะมีทางออกเสมอ คนเกิดวันอาทิตย์ดวงยังเฮงในเรื่องของการแก้ปัญหา ในเรื่องการเจรจาในเรื่องการ เรียกว่าหาวิธีจัดการเรื่องเงินนะครับนี่ผมเรื่องนึกถึงนะฮะ ถ้าค้าขายนะฮะมันจะตึงๆหน่อยแต่สุดท้ายจะขายได้แล้วก็โอเคยังมีกำไรนะครับยังอยู่รอดได้ บางคนนะครับช่วงนี้ในการซื้อของนะฮะ ลุ้นนะเออจะมีตังค์ซื้อของไหมหรือว่าจะซื้อของโอเคไหมก็ได้ของที่ดีราคาที่เราพึงพอใจนะครับหรือว่าใดๆก็ตามมันมีสัญญาณบวกเรื่องเงินแล้วกันนะฮะ มันอาจจะไม่ใช่แบบโอ้โหดีที่สุดเลอเลิศประเสริฐศรีรวยแล้วยังไม่รวยนะครับเอาตามความเป็นจริงนะฮะคือมันดีขึ้น สมมติว่าคุณอยู่ก้นเหวเรื่องเงินนะโอเคมันจะขึ้นมาปากเหวแล้วค่อยๆเดี๋ยวเดินขึ้นภูเขา ถ้าคุณกำลังแบบแย่วิกฤตนะฮะมันจะมีวิธีที่จะ ทำให้วิกฤตนั้นหายไปแล้วก็อย่างน้อยมีช่องทางการที่จะ เงินหมุนได้นะครับประมาณนี้นะฮะมันดีขึ้นมาหนึ่ง step มันไม่ดีแบบกระโดดไปชั้น เรียกสามสี่ห้า step นะครับโอเคนะฮะถ้าคุณรวย โอเคเงินก็จะเพิ่มขึ้นตามฐานะนะฮะก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะโอเคนะฮะเรื่องที่สองครับเรียกว่าเรื่องที่โดดเด่นกันนะครับ อันเนี้ยระวัง ปัญหาเรื่องงาน สัปดาห์นี้มีปัญหาเรื่องงานครับ โอ้โหก่อนจะเข้าสงกรานต์ก่อนจะหยุดเจอคนทำให้เราปวดหัวนะฮะทำให้เราแบบมีอุปสรรคนะฮะมีเรื่องอะไรที่เครียดๆนะครับกังวลใจเรื่องคนนะฮะอ่าอันนี้ต้องระวังนะครับ ไอ้ตัวเนื้องานที่จะเจอหรือที่ต้องทำในช่วงสัปดาห์นี้ มันแก้ปัญหาได้มันจัดการต่างๆนานาได้หรือมันเคลียร์ได้ แต่เรื่องคน จะสร้างปัญหาคุณต้องระวังนะครับ ใครที่ต้องทำงานแล้วเจอต้องบางคนก็เจอคนอยู่ตลอดเวลาถูกไหมแต่บางคนก็ไม่เจอนะครับบางคนอยู่กับหน้าจออย่างเดียวแต่อย่างน้อยให้ระวังคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูด แล้วปากอะไรกันเราไว้แล้วไม่ทำตาม เอาชื่อเราไปพูดในทางที่ไม่ดีหรือกลั่นแกล้งรังแกอิจฉาริษยา น่ารำคาญมาก คือใดๆก็ตามมาระวังคนนะครับบางทีไม่มีแบบศัตรูนะ ในที่ทำงานแต่เพื่อนร่วมงานดันไม่ค่อยเก่งนะฮะหรือว่าเพื่อนลูกน้องสั่งอย่างได้อย่างแปลว่าคุณต้องรัดกุมรอบคอบละเอียดเรื่องงานเป็นพิเศษนะครับ แต่เดี๋ยวก็มีวิธีแก้แล้วก็จัดการกับปัญหาได้นะครับ อีกประการครับนี่คือเด่นความรักเด่นอ่าใครที่ ช่วงนี้ฮะรู้สึกดีกับใครนะฮะให้คุยถ้าโสดอยู่นะ หรือแม้แต่ถ้าคุณมีคู่มีแฟนนะฮะช่วงนี้สัปดาห์นี้แฟนยังพอช่วยเหลือ แฟนยังพอเป็นที่ปรึกษาหรือว่าแฟนจะแก้ปัญหาบางอย่างให้ได้นะครับก็เรียกว่าดาวคู่ครองคนรักยังช่วยเสริมนะฮะผมแถมนิดนึงนะครับในช่วงนี้ มันมีดาวที่เกี่ยวข้องเงินฟุกๆนะครับอาจจะมีเงินฟุกๆหรือว่ามีทรัพย์สินสิ่งของหรือมีคนมอบของขวัญของรางวัล หรือมีคนพาไปกินพาไปเที่ยวก็เรียกว่ามีโชคลาภนะครับบางคนก็เรียกลาภปาก บางคนลาภปากไม่ชอบอยากเป็นลาภเงินเอาแล้วแต่นะครับเพราะว่าดวงแต่ละคนก็โชคลาภแตกต่างกันแต่อย่างน้อยมันต้องมีความว่าได้ อะไรที่ทำให้เราสบายใจหรือใจฟู ในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ แล้วก็ประการสำคัญครับในช่วงนี้ฮะมุมดาวนะครับไอเดียปัญญาดี เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะได้และถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรที่คุณแบบอึดอัดใจไม่สบายใจเครียดวิตกกังวล เหงื่อตกจริงๆเวลาคิดอะไรเครียดนะครับ สัปดาห์นี้จะมีลู่ทางช่องทางในการแก้ปัญหานะ มันจะมีคนมาช่วยหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่ามันจะมีทางออกนะฮะให้สบายใจได้ปัญหาต่างๆมีทางออกครับแล้วค่อยๆแก้ไปนะครับโอเคนะฮะเลขมงคลครับมีตรงนี้มีเลขศูนย์ สาม เจ็ด หกแล้วก็เลขที่เป็นตัวโฉลกคือเลขแปดสีที่ตัวโฉลกวีสีมีตรงนี้สีฟ้าสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีดำส่วนสีที่ต้องเลี่ยงนะฮะคือสีน้ำตาลวันที่ดีครับมีวันจันทร์พุธแล้วก็วันอาทิตย์ วันที่ติดขัดคือวันศุกร์ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีน ห้องครัวนะฮะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตารีน้อยเก็บกวาด หรือว่าให้มันดูเป็นระเบียบหน่อยนะฮะมันจะช่วยกระตุ้นโชคลาภได้ครับ ไปแล้วครับโชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจนะฮะลุยสู้กันต่อในสัปดาห์นี้สวัสดีครับ